ครับ สวัสดีครับอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมาลองนี่ครับ เนสกาแฟอเมริกาโน่นะฮะ ผสมอาราบิก้าคั่วบดละเอียดนะครับ ละลายได้ในน้ำเย็นนะครับ พอเขาบอกละลายได้ในน้ำเย็นเนี่ย ก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมได้ unpack ไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ นี่ฮะ เนสกาแฟนะครับ ออกมา ใน1ห่อเนี่ยบอกว่ามี8ซองนะครับ ผมเนี่ยสายกินกาแฟอยู่แล้ว ทั้งกาแฟดำกาแฟสำเร็จรูปนะครับ ต่างๆ ก็เลยเป็นที่มาว่า ทำคลิปนะฮะ นี่ โอเคฮะ เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ แก้วเปล่านะฮะ ช้อนคนนะครับ แล้วก็ บอกว่า ละลายได้ในน้ำเย็นนะ ก็เลยจัดน้ำเย็นมาเลยครับ นี่ นะฮะ ข้างขวดยังเป็นไอน้ำอยู่เลยครับ น้ำเย็นนะฮะ มาครับ ดูว่า จะ ละลายยังไงนะฮะ นี่ก็ฉีกง่ายนะครับ อันนี้ เดี๋ยวขยับไปหน่อยหนึ่ง เนี่ยฉีกได้เลยนะครับ ง่ายมาก โอเค จากนั้นนะครับ เทลงไปครับ เดี๋ยวมาใกล้นิดนึง นี่ เทลงไป เรียบร้อยครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่อเมริกาโน่ แล้วก็ ถึงขั้นตอนสำคัญนะฮะ ก็คือ บอกว่า ละลายได้ในน้ำเย็นนะฮะ จัดน้ำเย็นลงไปครับ เทแล้วนะฮะ คนไหมครับ ดูนะฮะ ก็ ใส่น้ำแล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าชอบเจือจางหรือชอบเข้มข้นนะครับ ถ้าชอบ เข้มข้นก็ใส่น้ำน้อยหน่อยนะฮะ นี่ฮะ ไปดูก้นแก้วกันนะครับ นี่ มันละลายได้ในน้ำเย็นจริงๆนะครับ ไม่มีตะกอนนิดหน่อยนะครับ ที่ยังไม่ได้ละลายอะไรมากครับ ผมยังไม่ได้คนแก้วอะไรมากนะครับ ตอนนี้ นี่นะฮะ ก็ ขอคนนะครับ นี่ ก็จะค่อยๆละลายนะครับ ในน้ำเย็นนะครับ เย็นอยู่ โอเค เดี๋ยวผมขอคนสักครู่นะครับ ระหว่างนี้ก็ ดื่มด่ำ มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ ของอเมริกาโน่นะครับ มีกลิ่น หอมเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ย น่าจะ ทำละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ยังมีตะกอนไหมเอ่ย โอ เค นะครับ ดูรอบๆ เรียบร้อยครับ ผมว่าน่าจะละลายมาแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ หอมครับ เยี่ยมครับ ได้รสชาติ อเมริกาโน่เลยนะฮะ อันนี้ ว่าสะดวกมากครับ ละลายน้ำเย็นก็ได้ กาแฟเย็นเลยนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ชอบ ดื่มกาแฟเย็นนะครับ หลังจากได้กาแฟเย็นไปแล้วเนี่ย เราก็ นะครับ หาน้ำแข็งมาใส่ก็ได้นะครับ เพื่อ รสชาตินะฮะ ให้มันเย็นยิ่งขึ้นนะครับ นี่ ออกละลายได้ในน้ำเย็นนะฮะ แล้วก็ ตักน้ำแข็งมาใส่ นะครับ ผมก็จะได้กาแฟเย็นแล้วนะฮะ ดื่ม ชงดื่มก็ง่ายนะครับ รสชาติดีด้วย นะฮะ สายกาแฟดำนะครับ น่าจะชอบ ใน ช่วงที่อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยครับ ได้กาแฟเย็นไป สดชื่นแน่นอนครับ โอเคครับ นี่กาแฟเย็นผมใส่ น้ำแข็งเรียบร้อย ดื่ม ผมว่าอร่อยดีนะ ก็ ผมเป็นคนติดกาแฟด้วยแหละ ก็ ใครสนใจนะฮะ ก็ไปจัดกันนะครับ อเมริกาโน่ผสมอาราบิก้า คั่ว บดละเอียดนะครับ ที่สำคัญที่ ผมชอบใจมากเลย ดอกแคลอรี่ต่ำ นี่นะฮะ ว่าเป็นคนออกกำลังกายด้วยนะครับ ก็ได้กาแฟดำกิน แบบที่มีน้ำตาลบ้าง แล้วก็แบบที่เป็น อเมริกาโน่ไม่มีน้ำตาลบ้างนะครับ สลับสลับไปจะได้ไม่เบื่อ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ อเมริกาโน่นะฮะ ผสมอาราบิก้าคั่วบดละเอียดนะครับ original ละลาย ได้ในน้ำเย็นนะฮะ แคลอรี่ต่ำก็เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันไปครับ มีกาแฟหรือมีเครื่องดื่มอะไรอื่นๆน่าสนใจเนี่ย ผมก็จะมา ทำคลิป อีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม